รัฐสภา วันที่ 27 เมษายน เครือข่ายพลเมืองไทยปฏิรูปพลังงาน เครือข่ายคนไทยไม่เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ จังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิฟื้นฟูชีวิตและธรรมชาติ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค เครือข่ายผู้บริโภค ยื่นจดหมายเปิดผนึกเครือข่ายประชาชนคัดค้านพลังงานนิวเคลียร์ ถึงนายกรัฐมนตรี นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ นางสาวสดใส สร่างโส เครือข่ายคนไทยไม่เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ได้ยื่นข้อเสนอ ขอให้ยกเลิกพลังงานนิวเคลียร์ออกจากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าประเทศไทย
ประเด็นสำคัญของเราก็คือเรื่องของการคัดค้านโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คือข้อเสนอวันนี้นะเป็นการประชุมเรื่อง คณะเรื่องนโยบายพลังงานแห่งชาติครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้ซึ่งเรามีข่าวว่าเขาจะมีการเลื่อน เรื่องนิวเคลียร์ไป3 ปีแต่ว่าข้อเสนอของเราณวันนี้ก็คือว่าจะต้องยกเลิกหรือว่าถอนเรื่องนี้ออกอย่างถาวร เพราะว่าเราคิดว่าพลังงานในประเทศไทยเรามีเพียงพออันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเรื่องของให้เสนอต่อคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยได้ทบทวนแผน PDP โดยให้ภาคประชาชนเนี่ยหรือว่าภาคประชาสังคมเนี่ยได้เข้ามีส่วนร่วมในการกำหนดแผนเรื่องนี้ด้วย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแผนนี้เนี่ยจะอยู่ในมือของกระทรวงพลังงานแล้วก็การไฟฟ้า ซึ่งมันก็มีผลต่อการกำหนดที่การคาดการณ์แผน PDP เนี่ยซึ่งมันมากเกินความจริงมันก็เป็นที่มาของการที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น นิวเคลียร์ถ่านหินหรือว่าการรับซื้อไฟจากต่างประเทศเขื่อนไชยบุรี
ด้านนางสาวเปรมฤดีดาวเรือง ผู้อำนวยการโครงการฟื้นฟูนิเวศในภูมิภาคแม่น้ำโขง มูลนิธิฟื้นฟูชีวิตและธรรมชาติ ได้ขอให้ ระงับการซื้อไฟฟ้าในโครงการเขื่อนไชยบุรี
ข้อเรียกร้องของเราก็สืบเนื่องมาจากการ เรียกร้องของภาคประชาชนนะคะอย่างน้อยช่วง3ปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบของเขื่อนไชยบุรีซึ่งเราเห็นว่าเป็นเขื่อนข้ามพรมแดนแล้วเป็นเขื่อนที่มีประเด็นเกี่ยวข้องกับทุกๆประเทศในลุ่มน้ำโขงโดยเฉพาะลุ่มน้ำโขงตอนล่าง เราก็ คือในขณะนี้เนื่องจากไทยเป็นตัวละครหลักนะคะไทยเป็นผู้ซื้อไฟทั้งหมดของเขื่อนตัวนี้ซึ่งจะสร้างในประเทศลาว เราจึงขอเรียกร้องให้ทางกรรมการนโยบายพลังงานระงับแผนการซื้อไฟจากเขื่อนไชยบุรี ซึ่งก็เป็นข้อเรียกร้องดั้งเดิมของภาคประชาชน แล้วเราก็เห็นว่าในขณะนี้เขื่อนไชยบุรีไม่สามารถจะเป็นแค่ข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาวกับทางการ ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็บริษัทช.การช่างของไทยแต่ว่าต้องพิจารณาความเห็นของเพื่อนๆนะคะโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคแม่น้ำโขงด้วยอันนั้นเป็นประเด็นหลักของวันนี้
แก้วคีรี
แต่ที่ยื่นมาวันนี้ก็คืออยากจะให้
อย่างที่เป็นในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้น
ทบทวน
กระผมจึงได้ตั้งข้อสงสัย
เรื่องนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจขึ้น
ถามว่าวันนี้
เดี๋ยวถ้ามีวาระเรื่องนี้ก็จะได้คุย
เรามีอธิปไตย
ให้ที่ประชุมฟัง
บริเวณดั้งเดิมที่เราเคยมีคือตั้งไปสู่เวทีโลก
แต่ว่าผมจะได้ยกขึ้นมาว่าผมรับหนังสือมา ส่วนเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยก็คง
ไม่ว่าจะเป็นชาติที่สามที่จะมาสังเกตการ
ชัดเจนว่า ผลกระทบจากฟุกุชิมะ
ไทยเขมรนะครับอย่างอินโดนีเซียที่เป็นชาติที่สาม
คงทำให้ต้อง คิดได้รอบคอบขึ้น
ไม่ว่ากรณีใดๆผมกราบเรียนว่า